อันนี้วิทยุไง
ประมาณก็เป็นสิบเรื่องเหมือนกันครับผม
เรื่องเลยนะ
ผลงานเรื่องสุดท้ายของคุณพ่อที่อัดไว้เนี่ยประมาณเดือนไหนเรื่องอะไรคะชื่อเรื่องแล้วยังไม่ได้ออกอากาศ
คุยกับผี คุยกับผี
นะ ค่ะแต่อันนี้ยังไม่ได้ออกอากาศเนาะยังไม่ได้ปล่อยออกไป
อ่า ยังครับ
แล้วติดตามได้ที่ไหนบ้างฮะถ้าทีนี้ที่ว่า
อืม ก็ทาง YouTube Official ช่องอาจารย์ยอดครับอย่างเดียว ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่เรื่องของคุณพ่อก็ได้แบบ ช่วยให้หลายคน เรื่องทั้งเรื่อง การทำความดีหรือว่าจะ อย่างน้อยๆเปิดแล้วก็ นอน ช่วยให้นอนหลับ อืม
สมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับ ท่านทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟัง อาจารย์ยอดอยู่เวลานี้ วันนี้ เป็นวาระสำคัญของจังหวัดระยองวันหนึ่งครับคือวันที่มีการแถลงข่าว งานคเนศจตุรถีในจังหวัดระยอง ซึ่งได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 5 แล้วครับปีนี้สำหรับในจังหวัดระยองเพื่อจะให้ท่านที่มีความเคารพนับถือในองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับได้มีโอกาสมาสักการะบูชา แล้วก็เป็นพิธีเก่าแก่ที่ชาว ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาทำสืบต่อกันมาเป็นพันปีนะครับ และประเพณีนี้ก็ได้แพร่เข้ามาสู่ประเทศไทย หลายปีมาแล้ว นะครับในอินเดียเนี่ยเขามีการเฉลิมฉลองแห่แหนกันอย่างมโหฬารมากเลยที่มุมไบ แต่ในเมืองไทยเนี่ยไม่มีจุดใดจุดหนึ่งที่ว่าเป็นจุดกำหนดที่จะทำพิธีนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น บรรดาศิษย์ทั้งหลายผู้มีความเคารพนับถือในองค์พระพิฆเนศเนี่ย ก็ต่างแยกย้ายกันจัดขึ้นเช่นชลบุรีเขาก็จัดที่พัทยานะครับที่แหลมบาลีไฮ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดตากเขาก็จัดเป็นพิธีใหญ่ ส่วนจังหวัดระยองได้จัดขึ้นที่หน้าโรงแรมสตาร์นะครับเป็นลานอเนกประสงค์ ซึ่งได้ดำเนินการตรงนี้มาเป็นปีที่2แล้วนะครับก็มีประชาชนให้ความ สนใจแล้วก็เข้าร่วมในพิธีกรรมเป็นอย่างดีตั้งแต่ปีที่แล้วมาปีนี้ 2563 ผมขอชวนเชิญท่านทั้งหลาย ขอให้มาร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปีหนึ่งก็มีการจัดขึ้นเพียงครั้งเดียวนะครับที่เรียกว่าพิธีคเนศจตุรถี เป็นเวลา 8 วันด้วยกันเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 กันยายนครับ